แต่งหน้ายังไงไม่ถึง ห้า นาที แต่ได้ลุคผิวสวยผิว glow ผิวใจมากสำหรับเราแล้วเนี่ย เราจะเลือกคุชชั่นเนื้อมาสเมโรจากแบรนด์ Cossmega ซึ่งตัวนี้เนี่ย นอกจากจะแพ็กเกจหรูหราแล้วเนี่ย คุณภาพของเขาเนี่ยดีมากจริงๆนะ เราเนี่ยใช้คุชชั่นมาเยอะมาก แต่ตัวนี้คือตอบโจทย์ผิวคนไทยมากเลยทุกคนไม่วอกไม่ลอย
ติด
ทนนานไม่พอยังช่วยกันน้ำกันเหงื่อควบคุมความมันได้ดีมากเมืองไทยเป็นอากาศที่ร้อนร้อนร้อนและร้อนนะ แต่ตัวนี้ก็คือไม่ทำให้ผิวหน้าเราเยิ้มเลย
และประทับใจตรงที่พับของเขาเนี่ยนุ่มนิ่มมากๆเลย ช่วยในการปกปิดได้ดีทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนกริบขึ้น น้องเขาเนี่ยจะช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีแถมยังไม่ดูดซับน้ำในผิวทำให้ติดทนนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่เยิ้มไม่เป็นคราบระหว่างวันให้ดูเลยนะข้างที่ทาแล้วก็คือขาวกระจ่างใสขึ้นมาอีกระดับแต่ไม่วอกนะทุกคน
เทียบ
แล้วตัวนี้เขาไม่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งแตกหรือตกร่องเลย
เป็นคุชชั่นเนื้อ บี บี Marshmallow ที่เหมาะกับผิวแห้งและผิวมันใครเนี่ยที่กำลังมองหาคุชชั่นดีๆเราแนะนำคุชชั่น Cossmega แบรนด์นี้เลยนะคือดีมาก